วันนี้ work from home ครับทำงานที่บ้านนะ งานที่ผมทำนะครับก็จะเป็นตัวของการตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ถ่ายนั่นเองทำอยู่ที่เอเจนซี่นะครับ ตอนนี้ทำมาได้ แปด เดือนแล้ว ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมนะครับ ก็มันแล้วแต่ช่วงครับ บางทีก็มีช่วงที่เราทำงานแบบหนักมากนะ กลับบ้าน สามสี่ ทุ่มเลยก็มี หรือว่าจะเป็นบางวันที่เราไม่มีงานเลยนั่งชิวๆอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยมันก็มีนะครับ มันก็มีความหลากหลายไปนะ ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของงานที่เป็นลักษณะของบริษัทที่เป็นเอเจนซี่นะครับ เพราะว่าเราจะได้ความหลากหลายของการทำงานที่ไม่ได้แบบว่าเป็น routine นะครับ เช่นงานที่เป็นในลักษณะของโฆษณาเลยก็ก็มีนะครับ ซึ่งมันเป็นความหลากหลายที่ทำให้เราเนี่ย ไม่เบื่อ แต่ในความหลากหลายเนี้ยมันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือมันจะเครียดครับ เพราะว่าบางงานเนี่ยเราก็จะต้องใช้ความคิดไปกับงานงานนั้นนะครับ ซึ่งเวลามันก็มีไม่พอ เพราะว่าด้วยความหลากหลายของตัวงานเนี่ยแหละที่แบบเดี๋ยวเราต้องใส่พลังกับงานนั้นงานนี้บ้าง มันก็เลยทำให้เจ้าตัวงานที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีทั้งความเครียดแล้วก็มีทั้งความสนุก ซึ่งเราก็ต้องบริหารเขาเรียกว่าบริหารจัดการให้ได้ครับผม พอดีเพิ่งได้กล้องมาใหม่ครับ เจ้าตัว ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม นะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปในลักษณะแบบนี้ก็คือการ vlog ให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบวิดีโอในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะครับในหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วเจอกัน สวัสดีครับ